ก็คือจั่งประสบปัญหาก็คือเราเฮ็ดสวนยางยางก็ราคาถูกก็เลยคิดหาอาชีพค่ะ ที่แรกก็ไปซื้อเพิ่นมา3กะละมังค่ะ ก็ว่าเฮ็ดเป็นอยู่ตัวนี้ก็ค่อยขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะขายได้ก็ซื้อลงทุนไปเรื่อยๆจังซี้แหมค่ะคือตัวนี้มันก็บ่แม่นว่าได้แบบมาหลายๆคือขายอ้อยขายมันดอกเนาะแต่ว่ามันบ่เมื่อยปานนั้นคือเราเฮ็ดงานในร่มเนาะค่ะเนาะคือตื่นขึ้นมาจั่งซี้แล้วเพิ่นก็มาซื้อแล้วนี่
ครับ ครับ อืมครับ
ผู้โทรมาก็โทรมาบัดนี้ก็เขาก็ขายได้เงินแล้วเนาะโลละ250ค่ะถ้าเพิ่นเข้ามาจั่งซี้มันก็ได้มื้อละหลายโลอยู่ค่ะแต่เดือนนี้แม่นบ่ประมาณ300โลแล้วค่ะเดือน
<chuckles> ครับ 300โล
ค่ะก็ถือว่าดีมากๆแล้วค่ะ
เออดีถือว่าดีนะครับ
ก็คือจั่งช่วงนี้มันก็หลายกว่าแสนอยู่
ครับ ครับ
คือเราเฮ็ดจริงส่งจริงบ่ได้เฮ็ดแบบเล่นๆบัดนี้ค่ะคือมันเป็นอาชีพแล้วค่ะ
ครับ ครับ
แต่กี้มันเป็นอาชีพเสริมเนาะค่ะเนาะบัดนี้มันเป็นอาชีพอีหลีแล้วบัดนี้
<chuckles> ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่รายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้คือเก่านะครับมื้อนี้อยู่กับแอดมินเล็กนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมาอยู่ที่ฟาร์มแม่สุมาลีด้วงมะพร้าวนะครับเดี๋ยวจั่งใดเราสิเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นมีการเลี้ยงในรูปแบบใดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมจั่งใดในฟาร์มนะครับไปดูกันครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อหยังครับ
ค่ะสุมาลี พินิจการุเนศค่ะแม่สุมาลีด้วงมะพร้าวค่ะ
ฟาร์มเรานี่ตั้งอยู่ไสครับ
อ๋ออยู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์หมู่5ตำบลดุนศาสตร์อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิให้คุณแม่นะครับพาชมว่าในฟาร์มเรามีการเลี้ยงแบบใดแหน่แล้วก็มีกิจกรรมอิหยังแหน่นะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้เอิ้นว่าส่วนอิหยังครับ
ส่วนนี้เอิ้นว่าเก็บฝักค่ะ
เก็บฟักนี่คือหยังครับ
เก็บฝักนี่คือเราเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ไหมค่ะ
อ๋อคล้ายๆว่าฟักเองซี้บ่ครับ
อันนี้คือ พ่อแม่พันธุ์นี่เราเอาเข้าฝักแล้วมันถึงกำหนดก็สิ เก็บฝักออกค่ะ ค่ะอันนี้ ใกล้สิได้กำหนดแล้วคือหน้าร้อนนี่เพิ่นสิออกก่อนกำหนดอยู่ค่ะ
ครับ
อันนี้กำหนดวันที่4ค่ะกำหนด1เดือนวันที่4แต่เพิ่นก็ออกก่อนมันหน้าร้อนไหมค่ะ
ครับอันนี้คือเฮ็ดขายแม่นบ่ครับ
ค่ะเฮ็ดขายค่ะ
จั่งซี้ขายจั่งใดครับ
อันนี้คู่ละ10บาทค่ะตัวผู้ตัวเมียเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ คู่ละ10 บาท
คู่ละ 10บาท
ถ้าเอาไปเลี้ยงหรือว่าถ้าเอาไปต่อยอดนี่ได้ประมาณจักโตครับ
โอ้ได้หลาย
ได้หลายเลยแม่นบ่ครับ
ได้หลายเลย
อืม
ต่อยอดได้หลายลงทุนก็บ่หลายค่ะ
ครับ บ่อหนึ่งเนี่ยปกติเขาใส่ประมาณจักโตครับพ่อแม่พันธุ์
5คู่ค่ะ
ห้าคู่
ค่ะลง5คู่ก็สิได้กะละมังหนึ่ง
อืม
กะละมังหนึ่งก็สิได้เป็นกิโล <laughs> บัดนี้
ครับ เดี๋ยวสิให้คุณแม่นะครับพาไปเบิ่งกะละมังนะครับว่า
ค่ะ
พวกที่นำไปลงกะละมังแล้วจั่งซี้นะครับ
ค่ะ
เป็นมาจั่งใดครับคือได้มาเริ่มเลี้ยง
อ๋อก็คือจั่งประสบปัญหาก็คือเราเฮ็ดสวนยางยางก็ราคาถูกค่ะ
ครับ
ก็เลย คิดหาอาชีพค่ะ
อืม
พอดี คิดหาอาชีพก็เลย เบิ่งใน YouTube ล่ะค่ะ ที่แรกก็ไปซื้อเพิ่นมา3กะละมังค่ะ
อืมแต่โดนไปครับ
3-4 ปีที่แล้วนี่แหละค่ะ
3-4 ปีที่แล้ว
ค่ะ ไปซื้อเพิ่นมา3กะละมัง
อ๋อ
คือจั่งเพิ่นมาซื้อจั่งซี้ล่ะค่ะบ่มีพ่อแม่พันธุ์ให้เพิ่นก็เลย
อ๋อครับ
แนะนำเพิ่นคือเจ้าของเฮ็ดจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
แนะนำเพิ่นให้เพิ่นเอาไป3กะละมังแล้วให้เพิ่นไปเข้าฟักเอา
ครับ
นี่เราก็มาขยายเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์
ครับ
ก็ว่าเฮ็ดเป็นอยู่ตั่วนี่
อืม
ก็เลยเริ่มสั่งพ่อแม่พันธุ์เข้ามาค่ะ
ครับ
สั่งมาจากภาคใต้บัดนี้
แต่ก่อนนี่เฮ็ดอาชีพอิหยังครับ
สวนยางค่ะ
เฮ็ดสวนยางมัน
สวนยาง สวนอ้อย สวนมันเฮ็ดทุกอาชีพ
อืม มันบ่ดีบ่ครับหรือว่าจั่งใด
มันก็พอได้กินได้ใช้แต่ว่ามันก็บ่คืออาชีพนี้ว่าซั่นเถาะอาชีพนี้ก็คิดว่าดีกว่าทุกอาชีพที่เฮ็ดมาอยู่ค่ะ
อืมครับ ครับ ตอนเอามาเลี้ยงที่แรกนี่เอาไปขายไสครับ
ตอนที่แรกเนาะก็ โพสต์ขายค่ะ
อืม
โพสต์ขายที่แรกเราก็บ่ทันได้โพสต์กว้างเนาะโพสต์แบบกลุ่มคนกระนวน ต่อมาก็จั่งค่อยสาธารณะก็ ต่อมาก็เข้าในกลุ่มด้วงค่ะ
ครับ อืม
บัดนี้ก็ พอหลายขึ้นหลายขึ้นก็ออกตลาดนัด
ครับ
ไปนำตลาดนัดก็ไปเฮ็ดก็ขายดีค่ะ ก็คือมื้อละ2,000
อืม
3,000คันเราออกเราก็ได้อยู่
ครับ
ค่ะ ต่อมาบัดนี้ <laughs> ก็คือขายอยู่บ้านเลยค่ะ
อืมบ่ได้ไปไสเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะขายอยู่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวนี้บ่พอขายเลยค่ะ
หลายๆนี่คือบ่พอขายแม่นบ่ครับ
บ่พอขายขนาด2ฟาร์ม
สองฟาร์มเอามีโซนทางหลังอีกเนาะจั่งฟาร์มนี่ประมาณจักบ่อครับอยู่นี่
2ฟาร์ม 2ฟาร์มนี่บ่พอขาย 2,000 3,000นี่ล่ะค่ะก็อยู่หั้นรวมกันแล้วก็สิอยู่บาง4,000ค่ะ
2-3,000อา ทั้งหมดของฟาร์มเลยประมาณ 4,000อ๋อ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ครับครับจั่งปกติแล้วเขากินอาหารอิหยังครับ
อ๋ออยู่นี่ใช้โคขุนค่ะ
หรือว่าเขา อ๋อ
ใช้โคขุน
มันดีกว่าอาหาร
อาหารนี่
ทั่วไปจั่งใดครับอาหารหมูจั่งซี้บ่ครับ
อาหารหมูก็ดีอยู่โปรตีนสูงอยู่แต่ว่า เพิ่นอยากเหม็นจักหน่อยเนาะเพิ่นอยากเหม็น
อืม ครับ
ก็เลยใช้ โคขุนก็รู้สึกว่า
ก็สิมีคุณภาพหลายกว่าจั่งซี้บ่
อันนี้เป็นใดนี่เหม็นบ่นี่
บ่ครับ ถึจั่งว่าหลายๆจั่งซี้ก็บ่ได้กลิ่นแรงปานใดเดะ
ก็เป็นกลิ่นมันซื่อๆเนาะเป็นกลิ่นออกส้มๆจักหน่อย
ครับแม่นครับ เป็นกลิ่นของอั่นพวกอิหยังเกาะ
กลิ่นมัน
อาหารหมักพวกนี้เนาะแม่นบ่
ค่ะมันเด้มันหมักแต่เราขี่รถผ่านโรงมันมันก็มีกลิ่นเนาะ
อืม ครับครับ
แต่ว่าอันนี้ก็รู้สึกว่ากลิ่นมันก็สิบ่แรงคือจั่ง คือของหมูแหมค่ะ
อืม
ก็เลยก็มีเพื่อนเพิ่นแนะนำมา
ครับ
มาแต่ทางภาคใต้พู้นล่ะ
แต่ต้นทุนมันก็สิแพงกว่าบ่ครับ
ถูกกว่าค่ะ ถูกกว่า
ถูกกว่า
ถูกกว่าหลาย
อ๋อ ครับ
ค่ะ อันนี้สิเป็น กากบักพร้าวค่ะ
ครับ อันนี้คือโซนหยังโซนสาธิตบ่ครับแม่
ตัวนี้สิเป็น ค่ะ
สำหรับคนที่มาเยี่ยมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะคนที่มาเยี่ยมก็สอนเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะก็เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง
อืมครับ
ตัวนี้ก็สิเป็นเปลือกบักพร้าว ไว้ผสม
เปลือกมะพร้าว
ตัวนี้ก็สิเป็นน้ำหมัก เป็นEM กากน้ำตาลค่ะ ผสมน้ำ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือ
ตัวนี้ก็สิเป็นกากมันค่ะ ใส่กากมันใส่เปลือกล่างค่ะ
เป็น
สิเป็นตัวนี้
ด้วงในฟาร์มเรานี่มีจักประเภทครับ
ด้วงในฟาร์มเรานี่ก็สิมีอยู่สองประเภทค่ะ
ครับ
ก็สิมี แต่ว่าเพิ่งจะเพาะอันหัวบากค่ะ
ครับ
เพิ่งจะเพาะหัวบากเนี่ยเพิ่นก็อยากอายุอยากหลายกว่าอายุเพิ่นอยากหลายกว่าอันนี้เนาะ
อืม
ใช้เวลาโดนกว่าค่ะ
ครับ จั่งอันนี้เป็นอิหยังครับในข้างล่างเนี่ย
อ๋ออันตัวนี้สิเป็นด้วงค่ะ อันนี้ด้วงอายุ ประมาณ35วันค่ะนี่
35มื้อ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้สิเป็นด้วง
จั่งซี้เขาขายจั่งใดครับ
อ๋ออยู่นี่โลละ250ค่ะ
โล250
ค่ะ
คือ ปกติจักโตครับเขาจั่งสิได้ครบโล
อันนี้สิอยู่ใน170ค่ะ
ประมาณ อืม
170ต่อกิโล
ครับปกติแล้วเพิ่นซื้อไปเฮ็ดอาหารอิหยังครับ
เฮ็ดได้ทุกเมนูค่ะก็คือจั่งแกงผัดทอดอิหยังเฮ็ดได้ทุกเมนู
อืม ครับผม
แล้วแต่เราสิคิดว่าสิเอามาเฮ็ดอาหารอันใด
ครับ
คือรสชาติสิดีแซ่บ
แล้วการที่เราให้อาหารที่เป็นอาหารวัวแม่นบ่ครับกับอาหารหมูมันมีรสชาติต่างกันบ่ครับ
ค่ะ ก็บ่ต่างค่ะ ก็บ่ต่าง
อืม
อันนี้มันสิถูกกว่ากันนะคะ
ครับ
ถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งนะคะ
เดี๋ยวสิให้พาไปเบิ่งทางหลังนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นบ่อที่เตรียมสำหรับเก็บด้วงนะครับ
อ๋อ อันนี้สิเป็นโรงใหม่ค่ะชุดนี้สิเป็นโรงใหม่
อืมเป็นโซนใหม่แม่นบ่ครับ
ค่ะเป็นโซนใหม่โรงพ่อแม่พันธุ์ไว้บ่ทันได้เก็บออกค่ะ
ครับ
ตัวนี้วันที่21ค่ะ
วันที่21
ค่ะ
ปกติแล้วจักมื้อครับเขาจั่งสิออกใหญ่ส่ำตัวทางหน้าครับ
อ๋อ ส่ำตัวข้างหน้าก็สิอยู่ประมาณ35มื้อถึง40มื้อเราสิเก็บด้วง40มื้อ
อืม
อันนี้พอดีมื้อนี้ด้วงใหญ่บ่มีก็เลยเก็บด้วง35มื้อ
ครับ
เก็บด้วง 35 มื้อมื้อนี้
แต่ว่าคันหลังจาก 30มื้อก็คือสามารถที่จะเก็บได้แล้ว
สามารถสิเก็บได้ค่ะเพราะว่าถ้าเราเก็บน้อยหลายก็ตัวน้อยมันหลายบัดนี้เราต้องได้ไปเลี้ยงต่ออีกแหมค่ะ
ครับ อืม
เราต้องได้ไปเลี้ยงต่ออีกบัดนี้เราก็เลยว่าโอ้ เก็บด้วงใหญ่ดีกว่าน้ำหนักมันก็ดีกว่ากะมังหนึ่งมันก็ได้หลายกว่ากันเพราะว่ามันสิใหญ่ขึ้นหมดทุกตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
ส่วนที่เหลือก็คือน้อยน้อยเราก็เอามาฝากกับซุมจั่งซี้ล่ะเราสิเอามาฝากเลี้ยง
คุณแม่ไปเรียนมาจากไสครับการเลี้ยงด้วงที่แรกนะ
บ่ได้ไปเรียนไสเลยบ่มีศูนย์เรียนรู้คือจั่งซี้จั่งซี้เพิ่นยังเข้ามาเรายังได้บอกเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้แม่นบ่อันนี้คิดใน
ครับ
YouTube เลย
ครับ
เอาเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้มาใส่กัน
อืมก็เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองจั่งซี้บ่
ก็มาค่อยเห็นเรียนรู้ด้วยตัวเองบ่ได้ไปเบิ่งไสค่ะ
อืม ครับ
ค่ะก็ไป ให้ว่าไปซื้อกับเพิ่นมา3กะละมัง เพิ่นก็บ่ได้บอกอิหยังหลายเนาะเพิ่นก็บ่ได้บอกหยังหลายก็
ครับ
คือเรามาคิดเองมาทำเองลองผิดลองถูกอยู่
ครับ ยากบ่ครับที่แรกเนี่ย
ปัญหาก็คือเราเฮ็ดบ่เป็นที่แรกก็เจอปัญหาที่ว่าแต่กี้ใช้รำกับหัวอาหารกากน้ำตาล EM ซื่อๆแม่นบ่เนาะ
ครับ
บาดนี้อั่นมันเป็นจั่งซี้แล้วบัดหนอนสิหลายเดะก็รู้สึกว่ามันสิเน่าเนาะมันจะเป็นหนอนหลายเนาะ
อืม ครับ
ก็ได้เทถิ้มรอบแรก
เทถิ่มหมดเลยนะครับ
ได้เทถิ้มค่ะ บาดนี้ ก็เลยมาคิดใหม่ลูกชายเพิ่นก็เลยไปซื้อก็ว่าเลี้ยงไก่นำอยู่หลังบ้าน
ครับ
ก็เพิ่นก็เลยไปเอากากมันสิเป็นกากสดกากสีขาวค่ะ ก็เลยเอามาให้ไก่ก็เลยเอาลองมาเพาะเบิ่งเอ้าออกคือกัน หลังจากนั้นมาก็เลยใช้ตัวนั้นมาเลยใช้ตัว
อืม ครับ
เขาเอิ้นว่ากากสด
ครับ
กากสด บาดนี้เลย กากสดมันบ่มี ก็เลยเบิ่งอันนี้เอ้ามันเป็นมันนี่มันเป็นมันคลอแคแลเนาะอยู่กับเปลือกล่างน่ะก็เลยเอาลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง
อืม ครับ
เอามาเฮ็ดเบิ่งมันก็สิดีกว่าตัวขาว
ครับ
ตัวขาวมันอยากเป็นกลิ่นแรงอยู่เดะอยากเป็นกลิ่นกว่าตัวนี้
อืม
ตัวนี้กลิ่นสิบ่แรง ก็เลยใช้ตัวนี้ค่ะ
เรามาเริ่มขยายในช่วงปีใดครับ
ก็ค่อยขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ก็ค่อยขยายมาเรื่อยๆคือฟาร์มเรานี่บ่แม่นเฮ็ดเที่ยเดียวแล้วเดะ
ครับ
ฟาร์มเราที่แรกเราก็สิเฮ็ดส่วนเดียวแต่ทางนี้แม่นบ่ค่ะ
แต่กี้สามบ่อเนาะ บัดนี้มาเริ่มขยายเรื่อยๆนะครับเนาะ
สิ ขยายมาเรื่อยๆ บัดนี้เราก็ ได้ปีมาเราก็มาต่อตรงนี้ปีที่สามมาก็มาต่อตรงนั้น
อืม ครับ
ค่ะก็เฮ็ดมา ขายได้ก็ซื้อลงทุนไปเรื่อยๆจั่งซี้แหมค่ะ
อืม ต่อยอดไปเรื่อยเนาะครับเนาะ
ก็เลยต่อยอดไปเรื่อยๆก็เลยเฮ็ด
จั่งปัจจุบันน่าสิเริ่มลงตัวแล้วเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
ค่ะลงตัวแล้วแต่ว่าก็บ่ลงปานใดเดะกะละมังหลายอยู่พู้นน่ะกองเอเล่อยู่
อ๋อครับแล้วยังสิขยายไปอีก
ขยายก็คิดว่า ถ้าว่าด้วงเรานี่มันนั่นคิดว่าสิต่อฟาร์มข้างหน้าอีกจักฟาร์ม
อืม
ค่ะความคิดเนาะ
ครับ
จักมันสิเป็นไปได้หรือบ่ได้เราก็บ่รู้คือกัน
ครับ เป็นไปได้ครับ <chuckles>
ค่ะบัดนี้อั่นลูกค้าคันเพิ่นเข้ามาจั่งซี้ให้ซาให้ซาแม่นบ่
อืม
ก็คือผู้จองก็จองบัดนี้ผู้จองผู้โอนเงินแล้วก็โอนโอ้จักเขาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ว่า
ครับ อืม เปรียบเทียบกับการเฮ็ดยางเนาะครับเฮ็ดอ้อยนะครับมันต่างกันคักบ่ครับ
มัน ค่ะ ต่างกันหลายค่ะ คือตัวนี้มันก็บ่แม่นว่าได้แบบ มาหลายๆคือขายอ้อยขายมันดอกเนาะแต่ว่ามันบ่เมื่อย
ครับ ครับ
มันบ่เมื่อยปานนั้นคือเราเฮ็ดงานในร่มเนาะค่ะเนาะคือตื่นขึ้นมาจั่งซี้แล้วเพิ่นก็มาซื้อแล้วนี่
อืมครับ
ผู้โทรมาก็โทรมาบัดนี้ก็เขาก็ขายได้เงินแล้วเนาะ
<chuckles> ครับ
เออ
ซุมื้อนี้ผมถามหน่อยครับว่า ขายนี่ต่อมื้อนี่ประมาณจักกิโลครับ
ถ้าเพิ่นเข้ามาจั่งซี้มันก็ได้มื้อละหลายโลอยู่ค่ะถ้าเพิ่นเข้ามาจั่งซี้ก็เพิ่นก็ซื้อไปผู้ละโล2โล3โล
ครับ
บาดนี้คือช่วงหว่างหั้นเราเอาด้วงออกหลายเนาะ
ครับ
ส่งเขมร อุดรเพิ่นมาเอาจั่งซี้เราก็ได้เก็บให้เพิ่น
อืม
ก็เขาเจ้าเอาก็เอาเป็น100โลเป็นอิหยังจั่งซี้เดะค่ะ50โล100โล
ครับ จั่งเดือนนี้นะครับทั้งเดือนนี่ประมาณจักร้อยโลครับ
แต่เดือนนี้แม่นบ่
ครับ
ประมาณ300โลแล้วค่ะเดือนนี้
300โล
ค่ะ
โลจักบาทนะครับมัน
ส่งเพิ่น200 ค่ะ
200 ปาด60,000กว่า
ส่ง200
รายได้ต่อเดือนนี่ประมาณเท่าใดครับกับการเฮ็ดธุรกิจประมาณเนี้ย
ก็ถือว่าดีมากๆแล้วค่ะ
ดีถือว่าดีนะครับ
ก็เรียนแสนเป็นแสนอยู่ค่ะ
จะเป็นแสนหมดเลยนะครับเนาะ ครับ
คือจั่งช่วงนี้มันก็ หลายกว่าอยู่หลายกว่าแสนอยู่ค่ะ
อืม ครับ ครับจั่งซี้เพิ่นก็มาเอาแม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะมาเพิ่นก็มาเพิ่น
เพิ่นมาแต่ทางใดครับนี่
มาทุกจังหวัดแหมค่ะ
อืม
ศรีสะเกษสระบุรีสุรินทร์
ครับ
บุรีรัมย์กาฬสินธุ์สารคามอุดร
อืมจั่งเจ้านี่เอาไปจักบ่ครับนี่ประมาณ
เจ้านี่สิเอาอยู่ประมาณ 3,700นี่เจ้านี่กำลังเอาขึ้นรถอยู่นี่ค่ะ
อืม 3,700เงินนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อจั่งซี้เพิ่นเอาไปเพิ่นก็พร้อมขายเลยเนาะครับเนาะ
อันนี้เพิ่นเอาไปเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ค่ะเพิ่นสิไปต่อยอดแบบว่า
อ๋อ ครับ
คือเราบ่มีพ่อแม่พันธุ์ขายเพิ่น ก็เลยให้เพิ่นไป เข้าฟักเองค่ะ
ครับตลาดของเรานี่ส่วนมากเราไปขายไสครับรูปแบบการทำตลาดของฟาร์มอะครับ
ออนไลน์ค่ะ
ขายออนไลน์อย่างเดียว
ค่ะ
อืม
ออนไลน์กับเพิ่นเข้ามาจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ คือเพิ่นก็มาจากช่องทางออนไลน์พวกที่เราถ่ายลงยูทูบพวกนี้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ แม่น เพิ่นถ่ายลง YouTube นี่ล่ะ
อืม
แต่กี้ก็ขายออนไลน์เนาะขายออนไลน์
ครับ
ถ้าด้วงออกหลาย คือด้วงเราหลายเราก็ขายนำตลาดนัดนำค่ะ
คุณแม่มองจั่งใดครับกับการเฮ็ดตลาดออนไลน์ณปัจจุบันครับเนาะ
มันดีกว่าเราออกไปขายข้างนอกเดะ
ครับ จั่งสมัยก่อนจั่งซี้ก็คันสิเฮ็ดหยังขายได้นี่ต้องไปตลาดเดะเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะแต่ว่าอยู่ซุมื้อนี้อั่น ก็ขายแบบออนไลน์มันก็สำบายเนาะเพิ่นก็โทรมาถ้าเรามีของเราก็ส่งเพิ่นลูกค้าก็ดีดี
อืมครับ ครับ
เพราะว่าเอาเพิ่นก็โอนเงินมาเราก็ส่งของให้เพิ่น
อืม ครับ
ผู้ลางคนก็ย้านเดะย้านเราโกง
อืม
โอ๊ยตาเอ๊ย
<chuckles>
เอาบัตรประชาชนมาดูเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ผู้เฒ่าบ้านนอกเราเนาะ
ครับ
เอาบัตรประชาชนมาดูตาเอ๊ยฉันเฮ็ดมาจนป่านนี้ฉันบ่ทุบหม้อข้าวเจ้าของดอกเลยว่าจั่งซี้
<chuckles> อืมครับ
คือเราเฮ็ดจริงส่งจริง
ครับ
บ่ได้เฮ็ดแบบ เล่นๆว่าซั่นเถาะคือมันเป็นอาชีพแล้วค่ะ
ครับ
แต่กี้มันเป็นอาชีพเสริมเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มันเป็นอาชีพอีหลีแล้วบัดนี้
<chuckles> ครับผม จั่งปัจจุบันถ้ามุมมองว่ามองว่าข้อดีเนี่ยมันรู้สึกว่ามันดีจั่งใดครับข้อดีตั้งแต่มาเฮ็ดฟาร์มเปลี่ยนชีวิตเจ้าของไปจั่งใดจั่งซี้แหมครับ
ค่ะ อ๋อก็เปลี่ยนหลายอยู่ค่ะมันก็ คือเรามีหนี้เนาะ
ครับ
คือเราเฮ็ดบ้านเรามีหนี้ มันก็ได้ใช้เพิ่นจั่งซี้แหมค่ะแม้นถึงบ่ได้ใช้หมดเราก็ได้ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆดีขึ้นหลายจั่งซี้แหมชีวิตก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายมีเงินใช้ซุมื้อจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ ครับจั่งซี้ก็คือเข้ามาทุกมื้อเลยเนาะครับเนาะ
มาซุมื้อ
มื้อหนึ่งประมาณจักเจ้าครับที่เข้ามานี่
ถ้าวันธรรมดานี่ก็สิเกือบ10เจ้าแล้วค่ะ
ถัวเฉลี่ยแล้ว อืม
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็หลายจนบ่มีหม้องสิจอดรถ
ครับ
หลาย
การที่เราขายให้คนหลายๆจั่งซี้มันสิเป็นการแย่งตลาดกันบ่ครับหรือว่ามันยังบ่พอตลาดอยู่แล้ว
แม่คิดว่าเนาะขายให้หลายๆก็จริงแต่ว่าบางคนเอาไปแล้วก็บ่เฮ็ดไปต่อแหมแม่น
ครับ บ่เฮ็ดต่อ ครับ
100คนนี่สิได้พอ50คนบ่แม่นบ่
อืม ครับ
ผู้ลางคนเห็นเพิ่นเฮ็ด
เห็นเพิ่นเฮ็ดก็คิดว่าสิเฮ็ดคือเพิ่นแต่ไปบ่ฮอดคือเพิ่น
ก็อยากเฮ็ด มันเป็นอาชีพ ไผอาชีพมัน
ครับครับ
คนเราก็เพิ่นเฮ็ดได้ก็ดีเดะเป็นวิทยาทาน
ครับครับ
ให้เพิ่นเฮ็ดโลด เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีผู้เข้ามาติดต่อว่าสิส่งออกนอกจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
ให้หาผู้เครือข่าย
ครับ
ให้เพิ่นเอามาขายให้เราจั่งซี้แหมแต่ว่า ก็ให้มันเป็นจริงก่อนจั่งสิบอก ลูกฟาร์มเรา ว่าเอามาขายนี่เด้อแม่นบ่
ครับ
คือตอนนี้เพิ่นก็เพียงแต่ว่ามาเกริ่นไว้ซื่อๆแหมค่ะ
จั่งบ่อนี่เขาสิมีประมาณจักโตครับหรือว่าประมาณจักโลครับถ้าเก็บแล้ว
ประมาณโลหรือ7ขีด8ขีดอยู่หว่างนี้
อืม
บ่ให้ดกหลายถ้าดกหลายก็นานใหญ่
อืม
ก็คือให้ถ้ามันบ่ดกหลาย มันก็สิใหญ่พร้อมกันหมดแหมค่ะ
ครับ
ถ้าว่าดกหลายก็สิตัวน้อยหลายก็เลย
อันนี้คือเอาหาคู่พ่อแม่พันธุ์หาคู่ที่ลงไปแต่แรกแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็สิออกด้วงมาจั่งซี้บ่ครับ อืม
สิออกมาจั่งซี้แหละ
ก็หมายความว่าบ่อหนึ่งเนี่ยมันก็สิประมาณถัวเฉลี่ยแล้วก็8ขีดถึงโลนะครับ
แม่นค่ะก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ
ก็สิได้ประมาณ 200กว่า
พูดถึงว่ามันโลมันได้อยู่แล้วแต่ว่ามันบ่ใหญ่พร้อมกันค่ะ
ครับ อืม
มันบ่ใหญ่พร้อมกันก็คือเราตัวน้อยเราก็ไปฝากเลี้ยงต่อมันก็ได้โลคือเก่าเนาะ
ครับผมก็การันตีได้ว่าเลี้ยงบ่อหนึ่งก็สิได้เงินหลายกว่า200อยู่แล้วเนาะครับ
นั่น แม่นค่ะ
อืมก็คูณเอา
คูณเอา
<chuckles> คูณ4,000เอา
คูณเอาก็คือมันสิมีซุรุ่นซุรุ่นมันสิไป
ครับ อ๋อเฮ็ดเป็นรุ่นให้มันได้ขายตลอดปีเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะขายมีขายทุกมื้อจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าช่วงนี้คนเข้าหลายก็เลยบ่พอขายปานใดมันก็สิ
บ่พอขาย <chuckles> อันนี้คือ
อันนี้
เตรียมที่จะเก็บแม่นบ่ครับนี่
ค่ะก็อีกประมาณจัก5มื้อค่ะ5มื้อก็สิเก็บได้รุ่น
อืม ครับ จั่งอาหารนี่เราให้เขาดู๋บ่ครับ
ให้ประมาณ3เที่ยค่ะได้ขาย
ให้สามเทื่อก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าๆก็ให้เทื่อหนึ่งจั่งซี้แม่นบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
ให้นี่ให้จั่งใดครับ
อาทิตย์กว่าๆให้คือเราเอาอาหารนี่มาโปกหน้าเลยค่ะให้
อืม
โปกหน้าข้างเทิงเลยค่ะ
ครับก็มาวางไว้ซื่อ
ค่ะ
ถ้าให้น้อยกว่านั้นหรือว่าให้หลายกว่านั้นมันสิเป็นหยังบ่ครับจั่งเห็นบางฟาร์มเพิ่นให้สองเทื่อต่อรอบจั่งซี้แหมครับ
ค่ะก็จั่งซั้นก็ได้คือกันค่ะถ้าอาหารหลายแล้วเราก็บ่ให้หลาย
อื มครับ
เพราะมันสิเป็น3เทื่อเนาะ
ก็คือเบิ่งความเหมาะสม
เบิ่งความเหมาะสมเราสิบ่ให้อันนี้มาตำกับอันนี้
ครับ
ถ้ามันตำเรามันก็สิหายใจบ่ออกเนาะ
อืม
มันก็สิตาย นี่แหละจั่งซี้แหละ
อันนี้สิเก็บอีกประมาณจัก5-6มื้อก็สิเก็บ
5 มื้อก็เก็บได้ค่ะ
อยู่นี่มีจักรุ่นครับใน ทั้งหมดของฟาร์มเนี่ย
6รุ่นค่ะ
6รุ่นก็คือ
สิมีอยู่6รุ่นค่ะ
เฮ็ดให้ออกตลอด
ออก
ปีเลยเนาะ
เฮ็ดให้มีทุกมื้อไหมค่ะ
ครับ
เฮ็ดให้มีทุกมื้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ด้วงเนื้อเนี่ยด้วงเนื้อนี่ถ้าเพิ่นสั่งเป็น100โลคือบ่มีให้เลยตอนนี้
อืม
<laughs> คือเพิ่นมาจั่งซี้เพิ่นก็เอาไปผู้ละ5-6 กะละมังคือเจ้าว่างหั้น9กะละมังเดะเพิ่นเอาไป
ครับ ครับ สุดท้ายแล้วคุณแม่อยากฝากอิหยังกับคนที่ อยากมาเริ่มเลี้ยงไหมครับ
ค่ะก็ฝากว่า เฮ็ดอาชีพนี้มันก็ ถือว่าดีอยู่เนาะถือว่าดีไปได้ดีอยู่ตลาดเราก็ยังกว้างอยู่
ครับ
ก็อยากให้พี่น้องเขามาเฮ็ด ค่ะ
ครับ
มาเฮ็ดเพื่อความอยู่รอดของเราเนาะเข้าในเมืองก็
ครับ
ตกงานตกหยังแม่นบ่ที่โทรมาก็โอ๊ยหลายๆเป็นตาเหลือโตน ตกงาน ก็เลยว่า ขอเขามาเบิ่งฟาร์มขอเขามาเบิ่ง ก็ฟาร์มก็คือเปิดซุมื้อค่ะเปิดซุมื้อ
ครับผม
ก็ สอนทุกขั้นตอน
ครับ
ก็ฝากไว้ว่าให้เขามาเบิ่ง สิได้รู้เองค่ะ
แม่ก็ คุณแม่ก็ยินดีแบ่งปัน
แม่นยินดีแบ่งปันเลยค่ะยินดีแบ่งปันบ่คือสอนทุกนี่บ่มีกักสอนหมดค่ะ
แบบละเอียดเลยนะครับเนาะ ครับ
เทิงเข้าฝักเทิงลงโต
ครับผม
สอนทุกอย่างค่ะ
สุดท้ายแล้วสามารถติดต่อฟาร์มได้ช่องทางใดครับ
ค่ะก็มีเฟซบุ๊กแม่สุมาลีด้วงมะพร้าวกับสุมาลีด้วงมะพร้าวแล้วก็เบอร์โทร
อืม
087-227-3904 ค่ะ